สวัสดีครับ สบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มาพ้อกับช่องบ่าวไก่พาทำแชบนัวเด้อมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวไก่มีโอกาสได้ขับรถไปจังหวัดเชียงใหม่พี่น้อง เป็นครั้งแรกของชีวิตของบ่าวไก่เลย ที่ขับรถออกต่างจังหวัด หรือว่าออกทางภาคเหนือของประเทศไทยเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้บ่าวไก่สิรีวิวถนนให้เบิ่งว่าถนนจากกรุงเทพฯ ไปเชียงใหม่สิสวยงามขนาดไหน สิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวไก่ก็บ่เคยไปจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวไก่อาจสิไปนอนอยู่ที่นครสวรรค์เด้อมื้อนี้ เพราะว่าบ่าวไก่ไปเฮ็ดงานอยู่หั่นเนาะ อาจสินอนพักแรมอยู่หั่นก่อนคืนหนึ่ง แล้วก็มื้ออื่นเช้าอาจสิเดินทางต่อเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวไก่สิอยู่ถนนกาญจนาภิเษกเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งนำบ่าวไก่เด้อพี่น้อง ข้างหน้าบ่าวไก่เป็นถนนกาญจนาภิเษกเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งนำบ่าวไก่ นี่คือถนนกาญจนาภิเษกที่จะมุ่งหน้าออกสู่ทางจังหวัดเชียงใหม่ มื้อนี้บ่าวไก่มีโอกาสได้ไปเชียงใหม่เด้อพี่น้อง โอ้ย ตื่นเต้นหลาย มื้อนี้บ่าวไก่ตื่นเต้นหลาย ได้ออกต่างจังหวัดเป็นครั้งแรกของชีวิตนี่แหละพี่น้อง ถ้าบางคนจำคลิปได้ ตอนนั้นบ่าวไก่ขับฮอดแค่โคราชเนาะ บ่าวไก่ไปฮอดโคราชนี่ อุ้ย เมื่อยหลายพี่น้องเอ้ย บาดนี้บ่าวไก่ไปเชียงใหม่มื้อนี้ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้อพี่น้อง ไปเฮ็ดงานอยู่ทางพุ้น ไปเฮ็ดงานติดผ้าม่านนะครับ ไปเฮ็ดงานติดผ้าม่านอยู่ทางพุ้น เพราะว่ามีลูกค้าสั่งไปติดอยู่เชียงใหม่มื้อนี้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย รอลุ้นกับบ่าวไก่เลยว่าบ่าวไก่สิเป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ สิเป็นจั่งใด รอรับเบิ่งรับชมนำบ่าวไก่เลย นี่คืออยู่บนถนนกาญจนาภิเษกพี่น้อง มุ่งตรงไป ใช้เวลาอยู่ประมาณ 8 ชั่วโมงพี่น้อง 8 ชั่วโมงครึ่ง 656 จักสิผ่านจังหวัดไหนแหน่เด้อพี่น้อง บ่าวไก่ก็บ่ฮู้ ถ้าผู้ใดฮู้คอมเมนต์ใต้คลิปให้บ่าวไก่ได้เด้อพี่น้อง เฮาสิไปทางใดแหน่จั่งสิสะดวกสบายพี่น้อง โอ้ ว้าว ว้าว พี่น้อง นี่คือถนนกาญจนาภิเษก อยู่เบิ่งพี่น้อง ไปรับชมนำบ่าวไก่ต่อเลยพี่น้อง ไป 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 ครับ อีกประมาณ 600 เมตร บ่าวไก่สิเลี้ยวออกทางถนนหมายเลข 9 ไปทางอยุธยาเนาะพี่น้องเนาะ ไปทางอยุธยา แล้วก็สิผ่านจังหวัดเด้เนาะ ผ่านจังหวัดสิงห์บุรีบ่พี่น้อง บ่าวไก่อีก 600 เมตร บ่าวไก่สิเลี้ยวออกไปถนนหมายเลข 9 เพื่อสิมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดเชียงใหม่เด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง นี่เลี้ยวออกนี่เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวไก่สิออกนี่ หมายเลข 9 เป็นครั้งแรกของบ่าวไก่เด้อครับ บ่าวไก่อาจสิบ่ฮู้เส้นทางเนาะพี่น้องเนาะ เส้นทางบ่าวไก่อาจสิบ่เก่งปานใด บ่าวไก่สิไปทางจังหวัดอยุธยาเนาะ ไปทางจังหวัดอยุธยา ตรงไปพี่น้อง โอ้ ออกมาแล้วพี่น้อง โอ้ พี่น้องเอ้ย ว้าว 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 ตื่นเต้นหลายพี่น้อง มื้อนี้ตื่นเต้นหลาย กะจะได้ก็เป็นกำลังแรงใจให้บ่าวไก่เด้อพี่น้องเด้อ ว่าไก่เป็นจั่งใดเนาะพี่น้อง ว้าว พุ้น ทางหน้าบ่าวไก่จะเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ มหาวิทยาลัยสงฆ์ทางหน้าบ่าวไก่ โอ้ ใกล้สิออกนี่แหละพี่น้อง ออกถนนหมายเลข 9 เพื่อสิไปทางอยุธยา อยุธยา บ่าวไก่ไปทางอยุธยาเนาะพี่น้อง โอ้ พี่น้อง สิเป็นจั่งใดเนาะ มื้อนี้อากาศสีครึ้มๆ เนาะพี่น้องเนาะ คือฝนสิตกนี่พี่น้อง โอ้ บ่าวไก่กะขอให้ฝนบ่ตกเด้อมื้อนี้เด้อ สิเดินทางโดยอย่างปลอดภัยเนาะครับเนาะ ไก่ชิดขวาเนาะ ชิดขวาออกถนนหมายเลข 9 พี่น้อง โอ้ ไปเลย ไป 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 เพื่อสิผ่านจังหวัดอยุธยาเนาะพี่น้องเนาะ ไปสิผ่านจังหวัดอยุธยาไป นี่ ไป ตรงไปพี่น้อง ตรงไป ไปตรงไปอีก ขับไปอีก 11 กิโลเมตร 1 กิโลเมตร แล้วก็สิออกถนนหมายเลข 32 นะพี่น้องเนาะ ไป ไป ไปต่อ ต่อกับบ่าวไก่เลย ไปต่อครับ ไป ไปแล่นอยู่บนถนนหมายเลข 32 พี่น้อง เพื่อจะมุ่งหน้าไปอยุธยา นครสวรรค์พี่น้อง บ่าวไก่อาจจะไปนอนพักแรมอยู่นครสวรรค์เนาะพี่น้องเนาะ เพื่อแล้วก็สิเดินทางต่อมื้อเช้าเนาะพี่น้อง ไป ไปพี่น้อง ตรงไปเลย อยู่บนถนนหมายเลข 32 พี่น้อง มุ่งหน้าสู่จังหวัดเชียงใหม่ ใหม่ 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 ลุย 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 โอ้ บ่าวไก่สิมุ่งหน้าเข้าสู่อำเภอป่าโมกเด้อ สิเลยจังหวัดอ่างทองไป เพื่อสิมุ่งหน้าเข้าสู่จังหวัดสิงห์บุรี สิงห์บุรียังอยู่ประมาณ 50 กิโลเมตร อาจสิฮอดสิงห์บุรี แล้วก็สุพรรณ นครสวรรค์ยังอีกประมาณ 100 กว่ากิโลเมตรพี่น้อง โอ้ นี่ถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยพี่น้อง โอ้โห นี่เพิ่นเฮ็ดใหม่ น่าจะเพิ่นปรับปรุงใหม่พี่น้อง โอ้โห มีสามเลน มีสี่เลนเด้อพี่น้อง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่เลนพี่น้อง สี่เลน แล้วก็ฝั่งนั้นอีกสี่เลน เป็นแปดเลนพี่น้อง ว้าว บ่าวไก่วิ่งตรงต่อไปยังอยู่บนถนนหมายเลข 32 อยู่พี่น้อง นี่พี่น้อง ว้าว ออกสู่ถนนต่างจังหวัดนะพี่น้อง โอ้ มีแต่ปลูก มีแต่ต้นไม้เนาะพี่น้อง ข้างทางพี่น้อง โอ้ นี่ครับ นี่ความได้มาตรฐานถนน ก็ยังอยู่ถนนต่างจังหวัดเด้อพี่น้องนี่ ว้าว สุดยอดอลังการอีหลีพี่น้อง ไก่สิมุ่งหน้าเข้าอยู่สู่จังหวัดสิงห์บุรี แล้วก็ไปนครสวรรค์นี่ครับ นี่สิงห์บุรีอีก 54 กิโลเมตร นครสวรรค์อีก 153 กิโลเมตรเด้อพี่น้อง ว้าว ไป ไปต่อกับบ่าวไก่เลยพี่น้อง ข้างๆ ก็จะเป็นขายของฝากของต้อนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ว้าว ถ่ายภาพธรรมชาติให้พี่น้องเพิ่นแหน่ ข้างๆ เพิ่นนั่น เพื่อเพิ่นว่าเพิ่นได้ฮู้ เฮาอยู่ต่างจังหวัดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ไป ต่อเลย ต่อเลย ว้าว เลี้ยวซ้ายสิออกอำเภอป่าโมก ถนนหมายเลข 33 ตรงไปจะเป็นอ่างทอง นครสวรรค์ ว้าว พี่น้อง โอ้ ไปเลย ไปต่อกับบ่าวไก่เลย ต่อเลย ว้าว บ่าวไก่ฮอดอ่างทองแล้วเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดอ่างทอง บ่าวไก่ตรงไปสิงห์บุรี นครสวรรค์ อยู่บนทางหลวงสายเอเชียเด้อพี่น้องนี่ แม่นบ่น้อครับ บ่าวไก่เว้าถืกเว้าผิดบ่น้อครับ ถ้าบ่าวไก่เว้าถืกเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อ บ่าวไก่ก็บ่ฮู้เส้นทางเนาะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่บ่าวไก่ได้ขับออกต่างจังหวัด หรือว่าขับออกจังหวัดเชียงใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ว้าว นี่ตรงไปนครสวรรค์ เพิ่นว่านครสวรรค์เนาะพี่น้อง ว้าว โอ้ ถนนออก นี่ก็จะเป็นจังหวัดอ่างทองเนาะ บ่าวไก่ฮอดเลย แม่นบ่น้อครับ บ่าวไก่ก็ขอโทษขออภัยเด้อ บ่ถืกบ่ผิดพี่น้อง ว้าว ต่อเลย ต่อเลยพี่น้อง ไม่รู้ ทางก่อสร้าง ได้แล้วบ่ ว้าว พี่น้อง อยู่บนถนนเส้นนี้ หรือว่าทางหลวงสายเอเชีย เพิ่นก็ยัง เพิ่นปรับปรุงถนนเส้นใหม่เด้อพี่น้อง ว้าว เพิ่นปูยางหมากตอยใหม่ ว้าว เบิ่งพี่น้อง โอ้โห นี่แหละคือประเทศไทยพี่น้อง มีการปรับปรุงถนนใหม่ๆ เรื่อยๆ เส้นไหนบ่ดีเพิ่นก็แปลงใหม่เนาะพี่น้อง นี่คืออยู่บนถนนหมายเลข 32 หรือว่าถนนสายเอเชียเนาะ บ่าวไก่สิมุ่งหน้าไปสู่จังหวัดเชียงใหม่เด้อพี่น้องมื้อนี้ คอยลุ้นๆ ไปกับบ่าวไก่ ขอเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวไก่เด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง นี่เพิ่นเฮ็ด โอ้ นี่ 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 นี่พี่น้อง โอ้โห เพิ่นปรับปรุงถนนใหม่พี่น้อง โอ้โห นี่เพิ่นปูยางหมากตอยพี่น้องนี่ นี่เครื่องรถเอายางหมากตอยลงพี่น้อง โอ้โห ປາດໂທ້ພີ່ນ້ອງ ໄປ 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 ໄປເບິ່ງນຳບ່າວໄກ່ຕໍ່ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดสิงห์บุรีพี่น้อง ว้าว โอ้โห นี่คือถนนต่างจังหวัดอยู่สิงห์บุรีเด้อพี่น้อง โอ้ พี่น้อง ถนนแบบอย่างดีเด้อพี่น้อง อยู่ต่างจังหวัดนี่พี่น้อง นี่คือจังหวัดสิงห์บุรีพี่น้อง ว้าว ต่อ ต่อ อยู่ถนนพิษณุโลกเด้อพี่น้อง มุ่งหน้าต่อไปชัยนาท นครสวรรค์พี่น้อง ยังอยู่ถนนหมายเลข 32 อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ตรงไปชัยนาท แล้วกะนครสวรรค์ อยู่บนถนนพิษณุโลกเด้อพี่น้อง ว้าว นี่คือถนนต่างจังหวัดของประเทศไทยเด้อพี่น้อง โอ้ เขียวชอุ่มไปด้วยต้นไม้ใบหญ้าพี่น้อง ว้าว ต้นไม้หลายหลายพี่น้องเอ้ย โอ้โห ทุ่งไฮ่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ขวามือบ่าวไก่ โอ้ นี่คือถนนต่างจังหวัดของประเทศไทย คือถนนพิษณุโลก มุ่งหน้าไปชัยนาท แล้วกะนครสวรรค์เด้อพี่น้อง ว้าว เขียวชอุ่มเป็นต้นไม้ใบหญ้า สวยงามอีหลี ยิ่งใหญ่อลังการ โอ้ ได้คุณภาพอีหลีพี่น้องเอ้ย ว้าว ว้าว โอ้โห ไป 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 ไปต่อกับบ่าวไก่เลย จุดหมายปลายทาง ค่ำไสนอนหั้นเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ <laughs> ลุย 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 ต่อเลยพี่น้อง ต่อ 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 ว้าว บ่าวไก่ฮอด ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดชัยนาทเด้อพี่น้อง ว้าว บ่าวไก่ฮอดจังหวัดชัยนาทเด้อพี่น้อง ว้าว โอ้ ธรรมชาติล้วนๆ เด้อพี่น้อง โอ้ ถนนนี่ถือว่าได้สุดยอดอลังการงานสร้างพี่น้องเอ้ย ถนนดีขนาดเด้อพี่น้องเด้ โอ้ ไปต่อกับบ่าวไก่เด้อพี่น้อง ครับ ตอนนี้บ่าวไก่อยู่ถนนชัยนาท หรือว่าอยู่จังหวัดชัยนาทเด้อพี่น้อง บ่าวไก่ก็เว้าถืกเว้าผิดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่ฮู้จักข้อมูล ข้อมูลถนนก็บ่มี มีแต่สิมุ่งหน้าไปเชียงใหม่พี่น้อง มื้อนี้อยู่บนถนนชัยนาท หรือว่าถนนพิษณุโลกเด้อพี่น้องเนาะ โอ้โห สุดยอดอลังการงานสร้าง ขวามือนี่เป็นของทุ่งไฮ่ทุ่งนาเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห ธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ไป ไปต่อกับบ่าวไก่เด้อพี่น้อง เดินทางเข้าสู่จังหวัด มุ่งหน้าไปนครสวรรค์ แล้วก็ไปแยกอยู่กำแพงเพชรพี่น้อง แล้วก็ไปจังหวัดเชียงใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ไป ไปต่อกับบ่าวไก่เลยพี่น้อง ไปเลย ไป โอ้ เบื้องด้านหน้าบ่าวไก่จะเป็นภูเขาเด้อพี่น้อง โอ้ นี่คือจังหวัด เข้าสู่เขตจังหวัดอุทัยธานีเด้อพี่น้อง ว้าว จังหวัดต่อไปแม่นจังหวัดนครสวรรค์เด้อพี่น้อง โอ้โห บ่าวไก่ขับรถมาเกือบได้ 200 กว่ากิโลเมตรแล้วเนาะพี่น้อง โอ้ ด้านหน้าบ่าวไก่เป็น ว้าว เป็นภูเขาพี่น้อง โอ้โห สวยงามมากพี่น้อง นี่คือถนนต่างจังหวัดของประเทศไทย บ่าวไก่ยังอยู่บนถนนพิษณุโลกอยู่นะครับ เดี๋ยวบ่าวไก่อีก 20 กว่า 24 กิโลเมตร บ่าวไก่สิเลี้ยวออกถนนกำแพงเพชรพี่น้อง ว้าว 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 ไปรับชมนำบ่าวไก่ต่อเลยพี่น้อง ต่อ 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 บ่าวไก่มาฮอดแยกอิหยังบุครับ แยกหยังก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ ซ้ายสิเป็นพาหาสีลี นครสวรรค์ พิษณุโลก กำแพงเพชร ตรงไปพี่น้อง ตรงไปเลยพี่น้อง ว้าว โอ้ พี่น้อง รถหลายหลายเด้อพี่น้องเด้อ มีส่วนมากมันสิเป็นรถพ่วงเนาะ หลายหลาย ออกต่างจังหวัดสิมีรถพ่วง ว้าว พี่น้อง ภาพบรรยากาศตอนค่ำๆ แลงๆ เนาะ ตอนนี้เวลา 6 โมงครึ่งเด้อพี่น้อง ตอนนี้บ่าวไก่ยังฮอดถนนกำแพงเพชรเด้อพี่น้อง เลี้ยวออกถนนพิษณุโลก ว้าว นี่คือถนนต่างจังหวัดเด้อพี่น้อง มุ่งหน้าสู่นครสวรรค์พี่น้อง โอ้ จักถนนหยังเนาะ บ่าวไก่ก็บ่ฮู้ข้อมูลเด้อพี่น้องเด้อ นี่ถือว่าสวยงามครับ สวยงาม คือถนนต่างจังหวัดพี่น้อง ว้าว เป็นถนนลาดยาง เบิ่งตอนตะเว็นสิตกดินพี่น้อง ฟ้าสีครามๆ พี่น้อง โอ้ สวยงาม บนภูเขาพี่น้อง ว้าว สวยงามอีหลีพี่น้อง ไป ไปต่อกับบ่าวไก่ ครบค่ำเลยพี่น้อง เดี๋ยวหาหม่องอยู่หม่องเซาพักผ่อน และมื้ออื่นเช้าเดินทางใหม่เด้อพี่น้องเด้อพี่น้อง โอ้โห สวยงามอีหลีครับถนนนี่ ถือว่าได้มาตรฐานเด้อพี่น้องเด้อ ถนนออกสู่ภาคเหนือเนาะพี่น้องเนาะ ภาคเหนือของจังหวัด ของประเทศไทยพี่น้อง โอ้ ว้าว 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 ไป ไปต่อกับบ่าวไก่เด้อพี่น้อง ครับ ตอนนี้บ่าวไก่ฮอดที่พัก ตอนนี้บ่าวไก่อยู่จังหวัดตากเด้อครับ ขับรถมาจากกรุงเทพฯ มาพักอยู่จังหวัดตาก เพื่อมาพักเซาอยู่นี่ก่อน พักนอนเอาแฮงเนาะ มื้ออื่นสิเดินทางต่อจากจังหวัดตากไปจังหวัดเชียงใหม่เนาะพี่น้องเนาะ บ่าวไก่ก็มาฮอดจังหวัดตากแล้ว ฮอดหม่องอยู่หม่องเซา เดี๋ยวบ่าวไก่พาเข้าไปเบิ่งหม่องอยู่หม่องเซาเนาะ ไป ไป หม่องอยู่หม่องเซาครับ โอเค บ่าวไก่ก็ยกมาฮอดห้องแล้วเนาะพี่น้องเนาะ สิได้พักผ่อน สิได้นอนพักผ่อน อาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้า พักผ่อนแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้ออื่นเดินทางต่อจากจังหวัดตราดสู่จังหวัดเชียงใหม่เนาะ ประมาณอีก 200 กว่ากิโลเมตรพี่น้อง เมื่อยมาเบิดมื้อเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย พาพี่น้องชมบรรยากาศถนนหนทางมาแต่พุ้นเนาะพี่น้องเนาะ จะได้ก็ฝากคลิปนี้เด้อพี่น้องครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวไก่เฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ มื้ออื่นติดตามบ่าวไก่ต่อเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวไก่สิเดินทางต่อไปเชียงใหม่มื้ออื่น สำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ สบายดี